สบายดีพุสาทุธานยินดีต้อนรับคุณเซาจีพายลอดมือนี้เขาอยู่ที่สถานีรถไฟลาวจีเนาะมือนี้ก็จะพาทุกท่านไปขึ้นรถไฟลาวจีนั่นเองเนาะก็จะเดินทางจากนาครหลวงเวียงจันทร์เนาะไปที่นครหลวงพระบางเนาะก็จะไปท่องเชียวนั่นแหละเนาะโอเคในตอนนี้ก็จะพามาเบ่งภายในสถานีเน้ะก็ถือว่าคนหลายแห่งเนาะก็ถือว่าเป็นการขึ้นรถไฟขั้นที่หนึ่งเลยเนาะก็จะพาทุกคนไปขึ้นรถไฟนํำกันเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี่เนาะก็จะเป็นคลิปวิดีโอที่เคยถ่ายทำไว้ก่อนเนาะและ้ว่อยมาพากเสียงทีหลังเนาะคลิปนี้ก็จะเป็นการอธิบายเนาะว่าความู้ซึกของขอยไปรักถึงรถไฟนี่มันเป็นอย่างไรเนาะก็จะพทุกทฐานไปหับโซมำกานเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องมีขอพิพลาดษอย่างแนเนาะเนาะก็ต้องขออภัยพล,ลาะไเน,นาะผู้รักผู้ดสันติธรรมเนาะคลิปนี้มีขอผิดพาดหลายเกินไปเนาะเนื่องจาก ภายในสถานีก็มีบางส่วนที่ขอยบสมารถถ่ายทำได้นั่นเองเนาะโอเคเนาะสำหรับช็อตนี่แมนอ่าทางพนักงานเขาเนอกก็ได้เอิ้นเช็กปีรถไฟนอนเตรียมขึ้นรถไฟเขไก็ต้องได้มาเรียนแถวอยู่บนกว่าปีนั่นเองเนาะสำหรับไรที่จะเดินทางด้วยรถไฟลาวจีนะ่ผยขอแนน้าว่าให้มาห้องสถานีก่อนรหลดจอกประมาณ30นาทีเนาะเพื่อเป็นการบ่ให้ตัวเองลําบากเนาะ เนื่องจากทางสถานีเนาะจะบวไห้ผู้โดยสารเข้าไปในภายในสถานีเนาะคันเวลารถยังบบมาเนาะก็เขาเจะจะโบให้เข้าไปภายในสถานีเนาะก็จะได้ยืนตากแดดย้านนอกเนาะเพราะฉะนั้นแล้วขาแนะนําว่าให้มาก,ก่อนรถจอดประมาณส0ินาทีเนาะเพื่อบบให้บริษัททุทาลำบากในการยืนตากแดดยืนนอกสถานีเนาะก็โอเคไปเอามาเกี่ยขึ้นรถไฟกันเลยดีกว่านะป้าย โอเคเนาะตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ที่รถไฟแล้วนะนเนาะต้องขอโทษด้วแล้วเนาะที่ขยบนไปถ่ายคูิปของขบวนรถไฟที่ขยนันนำเอาไวนะ้เนาะเนื่องจากโซนนั่นแมนจะบุญไหว้าลายเนาะแล้วเขาจะบ่อยถือกล้องขึ้นมาถ่ายคลยนะิปแทนพี่เนาะโอเคเนาะที่ทุกท่านเห็นไปเมื่อกี้เนาะก็คือมุมเดียวที่ขยสามารถถ่ายเอาไว้เลยใต้ขึ้นรถไฟนั่นเองเนาะสำหรับภายในรถไฟเนาะก็จะที่ทุกท่านได้เห็นไปเมื่อกี้เนาะก็จะเป็น อบอลนางค้ายๆเฮ่อบนเนาะบอนเก็บกบระเป๋าก็จะอยู่ทึ่งหัวของเฮาน,นั่นเองเนาะก็ถือว่าโอเคภายในรถไฟก็จะมีห้องน้ำอยู่สองห้องเนาะแหะมีประตูทางเข้าอยู่4เนาะและประตูทางออก,กมีสี่ทางเส้นเดียวกันเนาะตอนหนึ่งโบกี้เนาะสำหรับรถไฟลาวจีนเนาะเขาสามารถาย่างระว่ังโบกี้หาโบกี้หนึ่งได้เนาะมันจะมีทางเสื่อมอยู่ก็ถือว่าโอเคเลยเนาะ อันอี้ก็ถาเพียงรถออกเท่านั้นเนาะสำหรับราคาของพี่โดยสารของรถไฟลาวจีนเนาะก็จะมี3าขัดนเองเนาะก็จะมีผู้โดยสารสั้นสองสั้นหนึ่งแหละสั้น VIP เนาะสำหรับราคาของผู้โดยสารสั้น2ก็จะราคาประมาณอ่า1 7 5บกบเนาะอย่างวันที่คอยนังนี้ก็เป็นวันนังของผู้โดยสารสั้นสเนาะสำหรับพี่ของผู้โดยสารสั้นหนึ่งก็จะราคาประมาณ 4,000ส,สนหาหาแสนกีบเนาะสำหรับผู้ดยสาัสั้น VIP เราก็จะราคาประมาณเจ็ด0 0นหาแ0 0 0สนกีบสิ่งเดียวกันเนาะก็ถือว่าราคาแพงราคาสูงพอสมควรเนาะแต่ว่าอ่าระ,ระ,ระดับของบอนนังเขาก็จะถือว่าสูงขึ้นพอสมควรเนาะสำหรับตอนนี้ก็ถาดเพียงหลดออกนัเนาะทั้งในหลด,ดไฟในตอนนี้ก็ถือว่าบุนวาวให้นาะนึ่งจากผู้ดยสาัททานอื่นก็ ทีบอดดิ้งขึ้นมาตามหลังเนาะก็อุ่นไว้หาบอลหนังและหาบอลเก็บกระเป๋าเนาะก็ถือว่าอุ่นไว้เลยเนะาะเพราะฉะนั้นแล้วสําหรับบริษัท่านใดเนาะที่จะมานั่งรถไฟล่าวจีนเนาะก็ขอแนะนําว่าให้ให้มาเลียนแถวอยู่บอลอา่าเขาจะเซ็กปี้เนาะให้อา่าอยู่ประมาณหัวแถวให้จะดีกว่าเนาะเนื่องจาก เขาจะมีเวลาหลายพอที่จะหาบอลหนังของเราและหาบอลเก็บกระเป๋านั่นเองเนาะก็ถือว่าโอเคเลยเนาะโอเคเนาะสำหรับตอนนี้รถเขาก็กําลังออกเนาะตอนรถออกนี่ก็จะมีพนักงานของสถานีเนาะมายืนยืนบอกลาเราเนาะก็ถือว่าเป็นอ่าเซอร์วิสเล็กๆหน่อยเนาะสำหรับรถไฟลาวทีนภายในรถไฟเนาะก็จะ มีสามต่งนังและสองต่งนังเนาะเรียนกันอยู่เนะาะทั้งในรถไฟนี่ก็จะมีอาหารเนาะก็จะมีอาหารให้มาเสิรือม,มาเสิร์ฟให้ผู้โดยสิเดียวกันเนาะแต่ว่าขอแนะนผู้โดยสารทุกท่านเนาะว่าคัาจะขึ้นรถไฟลาวจีนคนนำมาให เตรียมน้ำดื่มแหละเตรียมอาหารหรือว่าขนมเนาะไว้ในกระเป๋าของตงัวเองจะดีกว่าเนาะเนื่องจากภายในรถไฟเนาะอาหารภายในรถไฟทีาทางพนักง,งานรถไฟจะเอามาเสิร์ฟเพาแม่เขาจำเป็นจะต้องได้ซื้อเนอะาะแถมราคาแต่ละอย่างก็คือว่าสูงเนาะสูงพอสมควรเลยเนาะ ยกตัวอย่างอย่างน้ำดื่มตุกหนึ่งะนะน,น้ำดื่มตุกหนึ่งเอยู่ทรถไฟขายประมาณอ่า้าวพันกีเนาะค่อยกๆกวน,นใจแล้วแต่ว่าค่อยจือได้เงนีนะคือมันแพงแพงเน,ะนาะพฉะนั้าแล้วกับคนน้ำเห็นทานเตรียมขนมหรือว่าเตรียมอาหารน้ำเนาะน้ำดื่มเอาไว้ในกระเป๋าของตัวเองจะดีกว่าเนาะจะดีที่สุดเลย สำหรับตอนนี้เนาะเขากำลังเดินทางออกจากนครหลวงเวียงจันทน์เนาะไปที่สถานีวังเวียงเนาะและเนี่ยเวลาการเดินทางของจากสถานีนครหลวงเวียงจันทน์ไปหอสถานีหลวงพระบางก็ประมาณหนึมม่งชั่วโมงฮะสองชัมม่วโมงเนาะคันบ่มีสภาพอากาศมาเกี่ยวข้องเนาะแต่คันสภาพอากาศบ่เพื่ออำนวยต่อการเดินทางก็ต้องได้จอดถ่ายที่สถานีหรือว่าจอดถ่ายอยู่บนซับล่างนั่นเนองเนาะ ในคลิปนี้ก็จะบูเดเจอร์นึงจากสภาพอากาศด้านนอกก็โอเคเลยทีเดียวนะท้องฟ้าแจ่มใสแต่ว่าอากาศฮอนไปสักน้อยนึงสำหรับห้องน้ำภายในรถไฟเนาก็จะเป็นอ่าห้องน้ำอ่าที่ก็ถือว่าแคบเนาะและเป็นบอ่อนังสักโคกบางห้องน้ำก็จะเป็นอ่าบ่อนัง ธรรมดาเนาะสำหรับการบริการภายในหอดยสาร์ก็ต้องบริการตนเองสักส่วนใหญ่เนาะอย่างเสร็จการไปเอาน้ำห้อนาการทร่งกาแฟหรือว่าการทร่งน้ำซาเนาะก็คือว่าต้องบริการตนเนองเนาะทางพนักงานก็จะมีหนาที่เพียงดูแลความปลอดภัยเนาะเบิงเงยเงความปลอดภัยและเบิ่งเงยผู้โดยสาร คนอื่นๆเนาะภายในรถไฟและมีนาทีอ่แจกยายการซื้อขายอาหารภายในรถไฟเสิเดียวกันเนาะและก็ยานที่บอกเนาะว่ามันแพงแหงเนาะอาหารภายในรถไฟเพราะนั้นอย่าลืมเตรียมขน,ขนมอาหารหรือว่านำ้ำภายในรถไฟนะเนาะสำหรับที่เดินทางในระยะเวลาที่ว่าล้นเนาะก็อย่าลืมอาหารเนาะ วิวด้านนอกของรถไฟนเ,นเ,นะนเ,นเนากะก็จะเป็นวิวของโตเมืองนครหลวงเวียงจันทร์เนาะเมื่อออกจากสถานีไปได้สักแป๊บหนึ่งก็จะเป็นวิวภูผาป่าด,ดงแล้วเนาะ <c oughs> สำหรับตอนนี้ความเร่วรถไฟก็ถือว่ายังน้อยพอสมควรเนานะ รถไฟจะเริ่มเล็งความเร็วไว้ตอนประมาณออกจากสถานีได้สักแป๊บหนึ่งเลยความเร็วสูงสุดที่รถไฟสามารถเหนได้นกก็ความเร็วระด,ดับประมาณ157กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนาะนี่คือความเร็วสูงสุดที่รถไฟลราจริงสามารถแล่นภายในรางของอใส่เวลาแล่นเนาะก็จะใส้ความเร็วประมาณ175 1 0 0 157หา175กิโลเมตรก็ประมาณนี้เนาะความเร็วของรถไฟ ก็สำหรับรถไฟลาวจีนก็บันจมีอย่างไรเนาะก็เป็นการนั่งรถไฟแบบชิวๆเลยก็ว่าได้เนาะแอร์กับเย็นห้องน้ำกับมีเนาะอาหารก็อย่าลืมอย่าลืมซื้อขึ้นมานำเนาะสำหรับทริปนี้แม่อยจะเดินทางจากนครหลวงจันทอารปฮอดสถานีหลวงพะบ้างก็จะไปเที่ยวเนาะเมืองหลวงพะบ้างนั่นเองเนาะ ก็ได้ผขก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้สิเดียวกันเนาะเวลาตอนตอนข่อยเที่ยวเมืองหลวงพองบ้านก็ได้ถ่ายคลิปเอาไว้สิเดียวกันแต่ว่าคลิปคิปที่ขวัยสามารถถ่ายเอาไว้ได้ก็เป็นคลิปที่มันบบได้อาสมูทลายเนเนื่องจาก ่อยบทสามารถจับกล้องขึ้นมาถ่ายบางช็อตทันเนาะหรือว่าลืมถ่ายก็มีเนาะบางตอนสำหรับคลิปต่อไปนี่มันขอจะพาทุกท่านเนาะไปเที่ยวที่ะจะมีสามบอนเนาะที่ขอจะพาทุกท่านและสามารถถ่ายคลิปเอาไปได้ก็จะมีวัดเสียงท้องเนาะหรือว่าวัดที่อยู่ในตัวเมืองของหลวงพระบางเนาะนะกาไปที่ฮอพิพิธภัณฑ์เมืองหลวงพระบางเนาะอยู่หอพิพิธภัณฑ์เมืองหลวงพระบางก็จะเป็นหูบสส่วนใหญ่นเนื่องจากภายใน พระราชวังเมืองหลวงพระบ้าบบสามารถถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอได้หลายเนาะก็จะเป็นเพียงรูบบางช็อต่างๆเนาะที่คอยถ่ายรูกเอาไว้ได้เท่านั้นเองสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้เนาะก็คือพาทุกท่านมานั่งรถไฟเนาะโอเค Are now arriving the bon โอเคเนาะคลิปในมื่อนี้มันก็ถือว่าจะยาวเนานะพราะไรอย่างไรเวลาการเดิน,นทางมันหนึ่งสวโม,มงหาสองส่วโม,มงเนาะเพราะฉะนั้าหนูนะก็ต้องขอตัดคลิปวิดีโอเนาะตอนไปฮอดอ่าสถานีหลวงพระบางเลยก็แล้วกันเนาะไว้พบกันอยู่ที่สถานีหลวงพระบางกันเลยเนาะายโอเคเนาะตอนนี้ข่อยก็ได้มาฮอดที่สถานีหลวงพระบางแล้วเป็นที่เหียบฮอยเนาะ ต้องขอโทษฟุตเอเนทุกท่านหลายๆเนื่องจากอตอนหรถไฟใกล้หอดสถานีลงพะบ้างแมนได้บดรถ่ายคลิปเอาไว้เนนื่องจากมันหวุนวายแหง้งเนาะและมีบางส่วนที่บสมา,ถถามาถ่ายทาได้นำเนาะตอนนี้คอยก็ได้มาหอดที่สถานีลงพะบ้าแลัปไปทีเยียมหอเนาะก็เป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดของเมืองของประเทศลาวฮองล้วกระว่าได้เนื่องจาก มีสภาพเว็ดล้อมที่งามพอสมควรนั่นเองเนาะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ตอนนี้เลยเนาะก็จะมีะผู้พัป่าปดงอ,อ้อมหอบสถานีเอาไว้เนาะก็เป็นวิวที่สวยงามหลายเนาะสำหรับสถานีหลวงผาบางเนาะโอเคตอนนี้ขอยก็ต้องอ,ออกจากสถานีแล้วเนาะก็ต้องไว้พบกันตอนที่ไปเจอรถแล้วเนาะไปตอนคอยขึ้นรถแล้วก็ไปเจอกันอยู่บนนั้นเลยแล้วกันเนาะ คเนาะตอนนี้ข่อ,อยก็ได้มาหออที่รถ <Okay. S 1> ที่ข่อยต้องขี่แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบใจผู้โดยสารทุกทานหลายๆเนาะที่เขามาเบิงคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่พาทุกทานมาขึ้นรถไฟลาวจีเนาะมาหอสถานีหลวงพระบางแหละมาพาท,ท่านเนาะมาขับชมเมืองหลวงพระบางเนาะสำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปอาไปเที่ยวที่เมืองหลวงพระบางเนาะก็จะเป็นคลิปที่ สั่งเนาะก็จะคลิปสั่งได้ทีเดียวก็ว่าได้เนาะไปทางนี้กลับไปนะครล่วงเอ็จัดนไปอี <laughs> ต้องขอโทษผู้ดีสารทุกท่านได้เลยเนาะที่ว่าคลิปนะนี้มันบวต่อหนึ่งอย่างนึนงจะคลิปวิดีโอเนาะการถ่ายทำเนีน่ยคือว่าลำบากพอสมควรนะเนาะหนึ่งจะมีบางส่วนบางตอนที่ถ่ายบวสามารถ,ถถ่ายทำได้เนาะหนึ่งหัว่าหุ่นเองเนาะก็ต้องขอโทษเรื่องนั้นหลายๆเนาะอ่าสำหรับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอ,ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะถ้ามาที่นี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์เนาะผมจะกำลังใจให้กับช่องเฮาโอเคไปพบกันในคลิปต่อไปนะผู้ดีสารทุกท่าน หรือว่าเนี่ยก็ต้องเขาเดินทางไปทีห้องพักพ่อนเนาะหรือว,ว่าเพิ่งแคมนั่นเองเนาะโอเคไว้พบกันทีคลิปต่อไปเนาะบาย